ประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกสามารถจัดอันดับได้ด้วยตัวชี้วัดที่แตกต่างกันมากมาย เมื่อพิจารณาจากค่าเงินดอลลาร์แล้ว สหรัฐและจีนได้ต่อสู้กัน เพื่อชิงตำแหน่งสูงสุดในเศรษฐกิจโลกมาระยะหนึ่งแล้ว ในขณะที่จีนเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากจีนมีประชากรจำนวนมาก ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศต่อหัวจึงลดน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ แม้ว่าคุณจะไม่พบจีนเลยในรายการ จี ดี พี ต่อหัวของเศรษฐกิจ ยี่สิบ อันดับแรกของโลก แต่คุณจะพบ สอง ภูมิภาคที่มีอาณาเขตในทางเทคนิคภายในจีน แต่ถือว่าเป็นอิสระจากจีนในเวลาเดียวกันได้แก่ มาเก๊าและฮ่องกง ด้วยการใช้ข้อมูลจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ซี ไอ เอ World Fatback และกลุ่มธนาคารโลก จี โอ Banking Rate จัดอันดับ ยี่สิบ ประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลกโดยพิจารณาจาก จี ดี พี ต่อหัว เชิญรับชมเลยครับ อันดับที่ ยี่สิบ เยอรมนี จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ เยอรมนีหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นสหพันธรัฐในรูปแบบสาธารณรัฐแบบรัฐสภา ในภูมิภาคยุโรปกลาง มีรัฐองค์ประกอบทั้งหมด สิบหก รัฐ มีพื้นที่ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ แปดสิบห้า ล้านคน ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในสหภาพยุโรป และมากที่สุดอันดับที่สองในทวีปยุโรป รองจากรัสเซีย มีเมืองหลวงและมหานครที่ใหญ่ที่สุดคือกรุงเบอร์ลิน และยังเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศ มีศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ต และภูมิภาคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือรัว เศรษฐกิจของเยอรมนีมีชื่อเสียงในด้านการผลิตรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลก นอกจากนี้เยอรมนียังเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเหล็ก เหล็กกล้า ถ่านหิน ซีเมนต์ เคมีภัณฑ์ เครื่องจักร ยานพาหนะ เครื่องมือกล อิเล็กทรอนิกส์ อาหารและเครื่องดื่ม เรือและสิ่งทอรายใหญ่ที่สุด และมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดในโลก อันดับที่ สิบเก้า ฮ่องกง จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ฮ่องกงมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า เขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นเขตปกครองตนเองริมฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกในทางภูมิศาสตร์ มีสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจูเจียงและทะเลจีนใต้โอบรอบ โดยเนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสี่ ตารางกิโลเมตร และประชากรกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านคน ถือเป็นเขตปกครองที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ฮ่องกงยังเป็นหนึ่งในเขตปกครองตนเองที่พัฒนามากที่สุดในโลก เป็นเมืองที่มีจำนวนตึกระฟ้ามากที่สุดในโลก และมีราคาอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกฮ่องกงไม่ใช่ประเทศแต่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตบริหารพิเศษควบคุม โดยสาธารณรัฐประชาชนจีน อย่างไรก็ตามมีสกุลเงิน หนังสือเดินทาง กระบวนการตรวจสอบคนเข้าเมือง และระบบกฎหมายเป็นของตัวเอง เศรษฐกิจของประเทศส่วนใหญ่สร้างขึ้นมาจากการท่องเที่ยว บริการทางด้านการเงินและวิชาชีพ เสื้อผ้าและสิ่งทอ อิเล็กทรอนิกส์ และการขนส่ง อันดับที่ สิบแปด แคนาดา จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แคนาดาเป็นประเทศในทวีปอเมริกาเหนือติดกับสหรัฐ เป็นประเทศที่มีที่ตั้งอยู่ทางเหนือมากที่สุดของโลก และมีขนาดใหญ่อันดับที่สองของโลก ปัจจุบันแคนาดาใช้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยถือสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามเป็นพระมหากษัตริย์ ประเทศแคนาดาประกอบไปด้วยรัฐสิบรัฐ และดินแดนสามแห่ง แคนาดามีผืนดินที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาประเทศที่อยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกในคลิปนี้ โดยใหญ่เท่าๆกับสหรัฐ อย่างไรก็ตามประชากรยังคงค่อนข้างน้อย สำหรับประเทศค่อนข้างใหญ่เช่นนี้ ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ เมล็ดพืช น้ำมัน และยาสูบ ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่สำคัญ ผู้สนับสนุนหลักอื่นๆของ จี ดี พี ได้แก่ อุปกรณ์การขนส่ง สารเคมี และแร่ธาตุ อันดับที่ สิบเจ็ด ซานมาริโน จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซานมาริโน หรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐซานมาริโน เป็นสาธารณรัฐเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเนินเขาไททาโน ฝั่งเอเดรียติกของอิตาลีตอนกลาง ระหว่างแคว้นเอมิเลียโรมันญา และแคว้นมา และล้อมรอบด้วยสาธารณรัฐอิตาลีทุกด้าน ซานมาริโนมีพื้นที่มากกว่า หกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร และมีประชากร สามหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสอง คน เป็นรัฐเอกราชที่เล็กที่สุดในยุโรปรองจากนครรัฐวาติกัน และโมนาโก และจนถึงได้รับเอกราชจากนาอูรู ซึ่งเป็นสาธารณรัฐที่เล็กที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามสามารถติด ยี่สิบ อันดับแรกได้อย่างง่ายดายในแง่ของความมั่งคั่ง อันดับที่ สิบหก เบลเยียม จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ เบลเยียม หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรเบลเยียม เป็นประเทศในยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเนเธอร์แลนด์ เยอรมนี ลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส และทะเลเหนือ มีพื้นที่ สามหมื่นหกร้อยแปดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรราว สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน ทำให้เป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก และเป็นอันดับที่ หก ของยุโรป มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือกรุงบรัสเซลส์ ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรป และมีเมืองสำคัญสำคัญได้แก่ แอนเวิร์ป เกน ชาลูลัว ลีแยด บลูส นามู และเลอเฟิร์น แม้จะมีแรงงานสูงวัยและการมีส่วนร่วมต่ำในหมู่แรงงานทักษะต่ำ ผู้อพยพและแรงงานสูงวัย แต่เบลเยียมก็มีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรือง และมีอัตราการผลิตทางอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมขั้นต้นได้แก่ ผลิตภัณฑ์วิศวกรรมและโลหะ การประกอบยานยนต์ อุปกรณ์การขนส่งและเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตามบริการมีส่วนช่วย เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับ จี ดี พี ตามข้อมูลของ ซี ไอ เอ อันดับที่ สิบห้า ฟินแลนด์ จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ฟินแลนด์มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐฟินแลนด์ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปยุโรป ฟินแลนด์มีชายแดนติดกับสวีเดน นอร์เวย์ และรัสเซีย เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือ เฮลซิงกิ เมืองสำคัญอื่นๆได้แก่ เอสโป วันตา ตัมเปเล โอลู และตูรกุ ฟินแลนด์เป็นหนึ่งในห้าประเทศในกลุ่มนอร์ดิก และทั้งห้าประเทศอยู่ใน ยี่สิบ ประเทศอันดับต้นๆของโลกเมื่อพิจารณา จี ดี พี ต่อหัว เศรษฐกิจของฟินแลนด์พึ่งพาโลหะ และผลิตภัณฑ์โลหะอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรและเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ การต่อเรือ เยื่อและกระดาษ อาหารเคมีภัณฑ์ สิ่งทอ และเสื้อผ้า ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้แก่ ผลิตภัณฑ์นม วัว ปลา ข้าวบาเล่ ข้าวสาลี และหัวบีทน้ำตาล อันดับที่ สิบสี่ สวีเดน จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ สวีเดน หรือชื่อทางการคือ ราชอาณาจักรสวีเดน ตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวียในยุโรปเหนือ มีกรุงสต็อกโฮล์มเป็นเมืองหลวง ประเทศสวีเดนมีประชากรที่เบาบาง เว้นแต่ในเขตเมืองใหญ่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศประกอบด้วยป่าไม้และภูเขาสูง สวีเดนมีประชากร สิบจุดสี่ ล้านคน และความหนาแน่นของประชากร ยี่สิบห้า คนต่อตารางกิโลเมตร โดยกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากร อาศัยอยู่ในเขตเมืองซึ่งครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด โดยประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดในภาคกลางและภาคใต้ของประเทศ สวีเดนเป็นหนึ่งในประเทศนอร์ดิกที่เป็นกลุ่มประเทศที่มี จี ดี พี ต่อหัวสูงที่สุดในโลก ปัจจัยสนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดต่อเศรษฐกิจได้แก่ เหล็กและเหล็กกล้า อุปกรณ์ที่มีความแม่นยำ เยื่อไม้และผลิตภัณฑ์กระดาษ อาหารแปรรูปและยานยนต์ ข้าวบาเล่ ข้าวสาลี หัวบีท เนื้อสัตว์ และนม ถือเป็นปัจจัยด้านการเกษตรของสมการทางเศรษฐกิจของประเทศสวีเดน อันดับที่ สิบสาม อิสราเอล จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ อิสราเอลมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า รัฐอิสราเอล เป็นประเทศในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และชายฝั่งเหนือของทะเลแดง มีเขตแดนติดต่อกับเลบานอน ซีเรีย จอร์แดน ดินแดนเวสต์แบงก์ และฉนวนกาซาของปาเลสไตน์และอียิปต์ประเทศอิสราเอลมีภูมิลักษณ์หลากหลาย แม้มีพื้นที่ค่อนข้างเล็ก เทลอาวีฟเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของประเทศ ส่วนที่ตั้งรัฐบาลและเมืองหลวงตามประกาศคือเยรูซาเล็ม ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปีตั้งแต่ได้รับเอกราช อิสราเอลได้เติบโตขึ้นเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และมีรากฐานมาจากเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทได้แก่ ผลิตภัณฑ์ไม้และกระดาษโปแตสและฟอสเฟต อาหาร เครื่องดื่ม ยาสูบ และเพชรเจียระไนแม้ว่าอิสราเอลจะเป็นประเทศที่เล็กที่สุดอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต่ก็ติดอันดับ หนึ่งร้อย อันดับแรกในด้านกำลังแรงงานเนื่องจากมีประชากรหนาแน่น และมีประชากรอายุน้อย โดยอายุเฉลี่ยของประชากรอยู่ที่เพียง สามสิบจุดสี่ ปี เทียบกับ สามสิบแปดจุดห้า ปีสำหรับประชากรสหรัฐอเมริกา อันดับที่ สิบสอง ออสเตรีย จี ดี พี ต่อหัว ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย ดอลลาร์ ออสเตรียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐออสเตรีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของยุโรปกลาง โดยสหพันธรัฐที่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า รัฐ โดยหนึ่งใน เก้า รัฐนี้ก็คือเวียนนา ซึ่งทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงของประเทศ ออสเตรียมีพรมแดนติดกับเยอรมนี เช็กเกีย สโลวาเกีย ฮังการี สโลวีเนีย อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ลิชเทนสไตน์ ออสเตรียมีเนื้อที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล และมีประชากร เก้า ล้านคน ออสเตรียเป็นประเทศที่งดงามและการท่องเที่ยวช่วยเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศ การก่อสร้างเครื่องจักร ยานพาหนะและชิ้นส่วน อาหาร โลหะ เคมีภัณฑ์ ไม้และกระดาษ และอิเล็กทรอนิกส์ก็มีส่วนแบ่งเช่นกัน ประเทศยังผลิตธัญพืช มันฝรั่ง ไวน์ ผลไม้ ผลิตภัณฑ์นม สุกร วัว และสัตว์ปีก อันดับที่ สิบเอ็ด เนเธอร์แลนด์ จี ดี พี ต่อหัว หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ เนเธอร์แลนด์ หรือที่มักเรียกกันว่าฮอลแลนด์ ประกอบด้วย สิบสอง จังหวัดในยุโรปตะวันตก และ สาม เกาะในแคริบเบียน เนเธอร์แลนด์ ส่วนที่อยู่ในทวีปยุโรปมีอาณาเขตติดกับเบลเยียม เยอรมนี และมีพรมแดนทางทะเลร่วมกับเบลเยียม เยอรมนี และสหราชอาณาจักรประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศแรกๆของโลกที่มีรัฐสภาจากการเลือกตั้งและปกครองด้วยประชาธิปไตยระบบรัฐสภา จัดระเบียบเป็นรัฐเดี่ยว เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญคืออัมสเตอร์ดัม ทว่าที่ทำการรัฐบาลตั้งอยู่ที่กรุงเฮก เนเธอร์แลนด์พึ่งพาอุตสาหกรรมเกษตร ผลิตภัณฑ์โลหะและวิศวกรรม เครื่องจักรและอุปกรณ์ไฟฟ้า เคมีภัณฑ์ ปิโตรเลียม การก่อสร้าง ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ และการประมง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผัก ไม้ประดับ ผลิตภัณฑ์จากนม สัตว์ปีก และปศุสัตว์ ถือเป็นปัจจัยทางการเกษตรที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ อันดับที่ สิบ ออสเตรเลีย จี ดี พี ต่อหัว หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ออสเตรเลีย หรือชื่อทางการคือ เครือรัฐออสเตรเลีย เป็นประเทศซึ่งประกอบด้วยแผ่นดินหลักของทวีปออสเตรเลีย เกาะแทสเมเนีย และเกาะอื่นๆ ในมหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิก และมหาสมุทรใต้ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับที่ หก ของโลก เมื่อนับพื้นที่ทั้งหมดมีประเทศเพื่อนบ้านประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และติมอร์เลสเต้ หมู่เกาะโซโลมอน วานูอาตู และนิวแคลิโดเนีย และนิวซีแลนด์ มีประชากรราว ยี่สิบหก ล้านคน มีลักษณะเป็นสังคมเมืองสูง โดยประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นบริเวณชายฝั่งตะวันออก เมืองหลวงของประเทศคือแคนเบอร์รา ในขณะที่เมืองที่ใหญ่ที่สุดคือซิดนีย์ ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุด และยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียเพิ่งได้รับเอกราชมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง แต่เป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่สำคัญของเอเชียและที่อื่นๆมานานหลายทศวรรษ สินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ อ้อย ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ นม เนื้อวัว ฝ้าย องุ่น สัตว์ปีก และมันฝรั่ง อุตสาหกรรมที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของออสเตรเลียได้แก่ การทำเหมืองแร่ อุปกรณ์อุตสาหกรรม และการขนส่ง การแปรรูปอาหาร เคมีภัณฑ์ และเหล็กกล้า อันดับที่ เก้า เดนมาร์ก จี ดี พี ต่อหัว หกหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ เดนมาร์ก หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ ราชอาณาจักรเดนมาร์ก เป็นประเทศกลุ่มนอร์ดิก มีแผ่นดินหลักตั้งอยู่บนคาบสมุทรจัตแลนด์ ทางทิศเหนือของประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านทางบกเพียงประเทศเดียว เดนมาร์กมีพื้นที่ในประเทศราว สี่ห มื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร และพื้นที่ทั้งหมดเมื่อนับรวมกรีนแลนด์และหมู่เกาะแฟโรคือ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรราว ห้าจุดแปดห้า ล้านคน โดยกว่า แปดแสน คนอาศัยอยู่ในกรุงโคเปนเฮเกน เมืองหลวง และยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เดนมาร์กมีเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า ซึ่งได้รับประโยชน์จากอุตสาหกรรมที่หลากหลายมากมาย กังหันลม ยา อุปกรณ์ทางการแพทย์ การต่อเรือ และการตกแต่งใหม่ เหล็ก เหล็กกล้า และโลหะที่ไม่ใช่เหล็กเป็นอุตสาหกรรมที่มีส่วนช่วยสำคัญ แต่ประเทศนี้ยังผลิตสารเคมี เครื่องจักรและอุปกรณ์การขนส่ง สิ่งทอและเสื้อผ้า อิเล็กทรอนิกส์ เฟอร์นิเจอร์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ อันดับที่ แปด ไอซ์แลนด์ จี ดี พี ต่อหัว เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ไอซ์แลนด์เป็นประเทศนอร์ดิกในยุโรปเหนือ ตั้งอยู่บนเกาะในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ระหว่างกรีนแลนด์ นอร์เวย์ และสหราชอาณาจักร มีเมืองหลวงคือ เรคยาวิก ไอซ์แลนด์มีการท่องเที่ยวที่บูมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่อปีเพิ่มขึ้นเป็นเลขสองหลักมาเป็นเวลาเกือบทศวรรษ อย่างไรก็ตาม อุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมเช่นการแปรรูปปลา การถลุงอลูมิเนียม ความร้อนใต้พิภพ และไฟฟ้าพลังงานน้ำ ล้วนมีส่วนทำให้ไอซ์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลก อันดับที่ เจ็ด สหรัฐอเมริกา จี ดี พี ต่อหัว แปดหมื่นสามสิบ ดอลลาร์ สหรัฐอเมริกาเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐซึ่งตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ประกอบด้วยรัฐ ห้าสิบ รัฐ หนึ่ง เขตปกครองกลาง ห้า ดินแดนปกครองตนเอง รวมทั้งเขตสงวนอินเดียน สามร้อยยี่สิบหก แห่ง และเกาะรอบนอกประเทศอีก เก้า แห่ง สหรัฐมีพรมแดนทางทิศเหนือติดกับประเทศแคนาดา และทิศใต้ติดกับเม็กซิโกด้วยพื้นที่กว่า เก้าจุดแปด ล้านตารางกิโลเมตร และประชากรราว สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคน ทำให้สหรัฐมีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ สาม ของโลก เมืองหลวงของประเทศคือกรุงวอชิงตันดีซี และนครใหญ่ที่สุดคือนครนิวยอร์ก ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศ สหรัฐอเมริกามีเศรษฐกิจที่มีความหลากหลายสูง โดยมีผลผลิตทางอุตสาหกรรมที่ใหญ่อันดับที่สองของโลก อุตสาหกรรมหลักในสหรัฐอเมริกาครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่ปิโตรเลียม ยานยนต์ และเหล็ก ไปจนถึงการบินและอวกาศและโทรคมนาคม สินค้าเกษตรจำนวนมากเช่น ข้าวสาลี ข้าวโพด ผลไม้ ผัก ผลิตภัณฑ์จากนม และผลิตภัณฑ์จากป่าไม้ ยังช่วยกระตุ้น จี ดี พี ของประเทศอีกด้วย อันดับที่ หก กาตาร์ จี ดี พี ต่อหัว แปดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ กาตาร์หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือรัฐกาตาร์เป็นประเทศที่ปกครองโดยเจ้าผู้ครองรัฐในตะวันออกกลาง ตั้งอยู่บนคาบสมุทรขนาดเล็กที่แตกมาจากคาบสมุทรอาหรับในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ มีพรมแดนทางใต้ติดกับประเทศซาอุดิอาระเบีย และมีชายฝั่งริมอ่าวเปอร์เซีย บางทีก็น่าแปลกใจที่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของกาตาร์อยู่ในอันดับที่ หก ในรายชื่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศต่อหัว ยี่สิบ อันดับแรกของโลก แม้ว่ากาตาร์จะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ แต่กาตาร์ก็มีส่วนสำคัญต่อ จี ดี พี จากอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ การซ่อมแซมเรือพาณิชย์ แอมโมเนีย และปุ๋ย อันดับที่ ห้า สิงคโปร์ จี ดี พี ต่อหัว เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ สิงคโปร์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นนครรัฐสมัยใหม่และเป็นประเทศที่เป็นเกาะขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่นอกปลายทิศใต้ของคาบสมุทรมาลายู ดินแดนของประเทศประกอบด้วยเกาะหลักรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และเกาะที่เล็กกว่ามากอีกกว่า หกสิบ เกาะประเทศมีลักษณะแบบเมืองอย่างสูง และคงเหลือพืชพันธุ์ดั้งเดิมเล็กน้อย ดินแดนของประเทศขยายอย่างต่อเนื่องโดยการแปรสภาพที่ดิน สิงคโปร์มีเศรษฐกิจที่หลากหลาย ซึ่งได้รับประโยชน์จากการที่ประเทศนี้เป็นศูนย์กลางของเส้นทางเดินเรือสายหลัก ด้วยพื้นที่เพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางไมล์ ประเทศนี้เป็นหนึ่งในประเทศที่เล็กที่สุดในการศึกษาวิจัย แต่เป็นที่รู้จักในด้านต่างๆมากมาย ตั้งแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์ บริการทางการเงิน อุปกรณ์ขุดเจาะน้ำมัน และการกลั่นปิโตรเลียม ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ชีวการแพทย์ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ อาหารแปรรูป และเครื่องดื่มและอุปกรณ์โทรคมนาคม ด้วยความเหมาะสมกับที่ตั้งริมทะเลของสิงคโปร์ บริษัทต่างๆ ยังดำเนินการซ่อมแซมเรือ และการก่อสร้างแท่นนอกชายฝั่งด้วย และประเทศนี้ก็มีส่วนร่วมในการค้าขาย อันดับที่ สี่ สวิตเซอร์แลนด์ จี ดี พี ต่อหัว เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ สวิตเซอร์แลนด์ เป็นรัฐชาติที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล อันตั้งอยู่ในยุโรปตะวันตก มีพรมแดนติดกับประเทศเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี ออสเตรีย และประเทศลิสเทนสไตน์ มีเมืองหลวงโดยพฤตินัยคือกรุงเบิร์น และมีประชากรราว แปดจุดห้า ล้านคน เมื่อนึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ คุณอาจนึกถึงธนาคารและนาฬิกา นี่เป็นมากกว่าการเหมารวม เนื่องจากทั้งสองอุตสาหกรรมนี้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์ให้ก้าวขึ้นสู่อันดับที่สองของโลก สวิตเซอร์แลนด์ยังผลิตธัญพืช ผลไม้ ผัก เนื้อสัตว์ ไข่ และผลิตภัณฑ์จากนม รวมถึงของขึ้นชื่ออย่างช็อกโกแลตอีกด้วย อันดับที่สาม นอร์เวย์ จี ดี พี ต่อหัว หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ นอร์เวย์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรนอร์เวย์ ตั้งอยู่ในยุโรปเหนือ ส่วนตะวันตกของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย มีอาณาเขตติดกับประเทศสวีเดน ฟินแลนด์ และรัสเซีย นอร์เวย์เป็นประเทศที่มีชายฝั่งยาวและเป็นที่ตั้งของฟยอร์ดที่มีชื่อเสียง นอร์เวย์มีพื้นที่ทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงคือกรุงออสโล และมีประชากรราว ห้าล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อย คน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนอร์ดิก นอร์เวย์เป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีมูลค่าทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ในกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอร์เวย์ได้รับผลผลิตทางเศรษฐกิจจากอุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือ การประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การแปรรูปอาหาร การต่อเรือ ปิโตรเลียมและก๊าซ อันดับที่สอง ไอร์แลนด์ จี ดี พี ต่อหัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ไอร์แลนด์เป็นประเทศในยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบหก เทศมณฑลจาก สามสิบสอง เทศมณฑลบนเกาะไอร์แลนด์ เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือ ดับลิน ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะ ประมาณร้อยละ สี่สิบ ของประชากร ห้า ล้านคนของประเทศ อาศัยอยู่ในเขตมหานครดับลิน ไอร์แลนด์มีชื่อเสียงในด้านเนื้อวัว มันฝรั่ง และผลิตภัณฑ์จากนมและเบียร์ แต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่หลากหลายทำให้ จี ดี พี ของประเทศเล็กๆ กลายเป็น สาม อันดับแรกของโลก ยา เคมีภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ฮาร์ดแวร์ และซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ มีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจของไอร์แลนด์ อันดับที่หนึ่ง ลักเซมเบิร์ก จี ดี พี ต่อหัว หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ลักเซมเบิร์ก หรือชื่อทางการคือ ราชรัฐลักเซมเบิร์ก เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปยุโรป มีพรมแดนติดกับประเทศเยอรมนี ฝรั่งเศส และเบลเยียม มีเมืองหลวงคือ นครลักเซมเบิร์ก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสี่เมืองที่เป็นที่ตั้งของสถาบันสำคัญทั้งเจ็ดแห่งของสหภาพยุโรป และยังเป็นที่ตั้งของสถาบันสำคัญหลายแห่งของทวีปยุโรป รวมถึงศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรป ด้วยพื้นที่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบแปด ตารางไมล์ ทำให้มีเงินจำนวนมากไหลเวียนอยู่ในลักเซมเบิร์ก ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีส่วนทำให้ประชากรของประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บริการด้านการธนาคารและการเงินมีบทบาทอย่างมากต่อเศรษฐกิจของลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กเป็นหนึ่งในประเทศในยุโรปที่ค่อนข้างไม่ได้รับบาดเจ็บจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประเทศนี้ขึ้นชื่อในเรื่องด้านการใช้ความมั่งคั่งเพื่อประกันมาตรฐานการครองชีพ การดูแลสุขภาพ และการศึกษาที่ดีขึ้นสำหรับประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ประเทศนี้ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยปราสาทที่งดงาม พืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ และลำคลองที่งดงามนั่นเอง และนี่ก็คือ ยี่สิบ อันดับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ